ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับนี่นะครับผมงานปูนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นปูนก่อนะครับเป็นปูนปูนก่อปูนฉาบปูนเทนะครับ ก็อันนี้นะครับเขาเอามาเททำการปูกระเบื้องนะครับ ก็อันนี้จะเป็นการปูนเหลวนะครับปูนลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ใช้นี่พี่นุ้ยมาดูนะครับเสือซุปเปอร์ซีเมนต์ผสมนะครับผมก็ฉาบเทนะครับใช้ได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปูนกาวนะครับ ซึ่งเอาไว้ ยากระเบื้องนะครับ ไปดูหน้างานกันเลยนะครับ ก็นี่นะครับผมช่างศาสตร์นะครับผมปูกระเบื้องนะครับ อันนี้ ช่างปูแบบปูนอะไรช่าง
ทำปูแบบปูเกาะ
ปูนเปียกอันนี้เรียกปูนเปียกนะ
ปูเปียกปูเปียก
ไม่ใช่ปูนขุยหนูนะครับผมก็ปูนเปียกนะครับ ตัวนี้จะมีตัวจัดร่องกระเบื้องด้วยใช่ไหมช่าง
ใช่ครับ
นะครับตัวนี้ก็จะสะดวกสบายนะครับร่องก็จะเท่ากันนะครับ ก็นี่นะครับ ตรงนี้นะครับช่างศาสตร์นะครับ ก็ปูแล้วนะครับ ตัวนี้พี่นุ้ยมาดูใกล้ๆตัวนี้นะครับเป็นตัว จัดระดับนะครับผมจัดระดับนะครับผม จะเป็นลักษณะตัวนี้นะครับ เวลาเรานะครับอยากจะให้กระเบื้องเท่ากันนะครับ ต้องกดเข้ามาแบบนี้นะครับ ก็พื้นกระเบื้องตรงนี้นะครับ จะเท่ากันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเนี่ยพี่นุ้ยซูมใกล้ๆครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวจัดนะครับผมจัดร่องกระเบื้องนะครับ เป็น ตัวขาวๆเดี๋ยวเอาให้ดูแล้วกันเดี๋ยวเอาให้ดูข้างนอกแล้วกันนี่นะครับ ช่างศาสตร์โยนมาแล้ว นี่นะครับ มาอย่างไวนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวจัดร่องนะครับผม
ลองมุมเหรอ
ก็ จัดมุมนะครับ จัดมุมจัดร่องกระเบื้องนี่แหละนะครับ ตัวนี้คือตัวปรับระดับนะครับผมปรับระดับกระเบื้องนะครับ ให้ ระดับนะครับไม่สูงกว่ากันจนเกินไปนะครับ ก็อันนี้นะครับ ถามว่าทำไมนะครับ ช่างศาสตร์มุงปูด้านข้างมาเลย ถามช่างศาสตร์ดิทำไมถึงปูด้านข้างมาได้ครับ
อ๋อเพราะว่าเจ้าของเขานอนในห้อง
อ๋
เราต้องทำให้เขาเดินได้ก่อน เพราะว่าเราก็เลยไล่จากทางนู้นมาทางนี้
อ ถ้าธรรมดาทั่วไปข้างๆจะเอาไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ ทางข้างจะเอาไว้ก่อนแต่อันนั้นมันจำเป็นต้องไว้ให้เขาเดินก่อน
นี่นะครับผม
งั้นเดี๋ยวเขานอนไม่ได้
เดี๋ยวเขานอนไม่ได้เขาจะเข้าลำบากอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นอะไรที่เกะกะนะครับ
ใช่
ช่างศาสตร์ก็เลยจัดให้เลยนะครับ นี่ดูวิธีวางปูนกันแล้วกัน ก็นี่นะครับ ปูนนะครับ ปูนเป็นอันนี้ลักษณะเป็นคล้ายๆปูนก่อนะช่าง
ใช่ครับ
ปูนก่อแต่เหลวหน่อย
เหลวหน่อย
นะครับ ก็นะครับวิธีการวางปูนนะครับ แบบนี้นะครับก็จะเป็น ใช้ตัวเหน็บตัวนั้นคือตัวปรับระดับใช่ไหมช่าง
ใช่ครับเน็ตตัวปรับระดับ
เหน็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ นี่นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ดึงกระเบื้องขึ้นมานะครับนี่สองด้านพี่นุ้ยเห็นไหม
เห็นเห็น
เห็นชัดนะ เห็นชัดไหม
เห็นชัด
นะครับตัวที่เป็นปีกนี่จะดึงกระเบื้องขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับจะดึงกระเบื้องขึ้นมานะครับก็ช่างก็เหน็บไว้แบบนี้นะครับเหมือนกัน นี่นะครับตอนนี้ก็เหมือนกับวิธีการไ
อีกหน่อยอีกหน่อย
ล่ปูนนะครับ แบบนี้นะครับไม่ใช่ปูนขุยหนูนะครับก็จะ
ครับ
ร่อนง่ายร่อนยากนะ
ร่อนยากครับ
มันต่างกันยังไง
ขุยหนูบางครั้งเราปูไม่ทันปูนหมดอายุแล้วมันจะไม่ค่อยกันลม มันก็จะร่อน
มันก็เสีย
เสีย
โอเค
เพราะแล้วขุยหนูมันจะมีอาการพอใช้ไปช่วงใหม่ๆมันจะยุบได้บางทีคนไม่รู้ยกโต๊ะไปวางหรืออะไรเงี้ยมันจะยุบก่อน แต่ถ้าเป็นตัวนี้มันแข็งแล้วก็แข็งเลย
นะครับ
พรุ่งนี้เดินได้เลย
ตัวนี้นะ
ใช่
นี่นะครับก็ปูนเสือแหละ
ครับ
ปูนที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับก็เป็น ช่างศาสตร์นะครับปูนก่อปูนฉาบปูนเทใช้ได้หมดเลยเนาะ
ได้ครับ
นะครับก็นี่แหละเวลาซื้อปูนนะครับอยากรู้ว่าใช้อะไรใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับก็ซื้อแบบนี้จบเลย
จบ
นะครับใช้ได้ทั้งหมด3อย่างเลยนะครับนี่พี่นุ้ยมาดูใกล้ๆนี่นะครับจะเห็นว่าช่างศาสตร์ทำร่องไว้นะครับทำร่องไว้ทำไมช่าง
เดี๋ยวเราโปะปูนตรงนี้สูงใช่ไหมครับพอเราเคาะปุ๊บเดี๋ยวปูนเนี่ยจะไหลไปยำกัน
จะไหลเข้าไปตรงใต้กระเบื้อง
แล้ว มันจะไม่ปิ้นขึ้นนี่ถ้าเราไม่ทำร่องนี้มันจะปิ้นขึ้นตรงนี้ในร่องนี้
ปิ้นขึ้นแล้วคราวนี้เวลายาแนวลำบาก
ไม่ ลำบากเราต้อง
นี่นะครับก็เป็นเทคนิคของช่างนะครับบอกให้ก็แล้วกันนะครับ
ลงหน้า
นี่นะครับก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับเสียบให้ถึงหน้า
ให้ตัวนี้ยันให้ตัวนี้ยัน
กระเบื้องเลย ให้ใต้กระเบื้องเลยนะครับนี่
ครับให้ตัวนี้มันยันพอละ
โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็รอปูนอีกหน่อยหนึ่งนะครับ ครับ นี่นะครับก็เกลี่ยให้เป็นยังไงนะช่าง
ให้มันมูนขึ้นอย่างนี้
ให้มันนูนตรงกลาง
หน่อยหน่อย หน่อยหน่อย
ตรงกลางหน่อย
เวลากดปุ๊บมันจะกระจาย
จะ ขยายเข้าขยายไปเอง
ขยายไปเอง
นี่นะครับเกลี่ยเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ยกกระเบื้องนะครับกระเบื้องนะครับตัวนี้นะครับก็จะต้องทาปูนกาวใช่ไหมช่าง
ใช่ครับต้องทาปูนกาวก่อนอื่นก็ต้องลงน้ำก่อน
ทาปูนกาวก่อนนะครับ ลงน้ำเพื่ออะไรช่าง
เพราะว่ากระเบื้องตามหลักมันต้องแช่น้ำ
อ๋อแต่นี้เราไม่ต้องแช่ละ
แต่เราไม่ต้องแช่เพราะว่าตามหลักมันไม่ต้องใช้ปูนกาวก็ได้แต่ มันสะดวกกว่าเราไม่ต้อง
เราไม่ต้องกลัวมันจะร่อน
กลัวมันจะรอดแล้วเรามันสะดวกคือเราไม่ต้องไปแช่น้ำไง
นี่นะครับก็
แต่ถ้าเราไม่ใช้ปูนกาวเราต้องไปแช่น้ำ
แช่น้ำไว้ก็เป็นพักแหละเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงเลย
ใช่ ใช่
แต่อันนี้ใช้ปูนกาวก็เอาน้ำลูบใส่ได้เลยใช่ไหมช่าง
ใส่ได้เลยครับเอาปูนกาว
นี่นะครับพี่นุ้ยซูมให้ดูใกล้ๆหน่อยว่าใส่ปูนกาวยังไง นะครับนี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับก็ใส่ปูนกาวก็ใส่ให้ทั่วแผ่นนั่นแหละนะครับ นี่ครับปาดนี่เสียวไส้จริงๆเสียวฟันเสียวยันไส้เลยนะครับ แกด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 
เสียวยังไงเสียวฟันเป็นยังไง
นี่ เสียวขนลุกไงเสียวไม่เคยเสียวไงพี่นุ้ย
ไม่เคยเสียวฟันสักที
นี่นะครับก็อันนี้นะครับ วางให้เต็มแผ่นนะครับวางให้เต็มแผ่นนี่เต็มแผ่น
แค่นี้ก็ได้แล้ว
แค่นี้นะครับก็วาง เอาไปปะได้แล้วนะครับผมนี่แบบนี้ วิธีการวางพี่นุ้ยซูมให้ดูหน่อยนะครับ ก็จะวางให้ใกล้เคียงเลยนะครับวางให้ใกล้เคียงเลยนะครับแล้วก็ทำการนะครับเคาะนะครับนะ ช่างศาสตร์นะครับก็จะใช้ด้าม ค้อนด้ามไม้นะครับ ธรรมดาก็ใช้ด้ามค้อนยางแต่มัน
นี่มันไม่ถนัด
ไม่ถนัดนะครับช่างโดยมากก็จะถนัดอันนี้แหละ
ใช่
ด้ามไม้นะครับ
ความยาก
คือค้อนยางมันฟังเสียงไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ใช่
ค้อนยางอ่ะฟังเสียงไม่ได้ นี่นะครับเคาะทำไมช่างศาสตร์เคาะทำไม
ขอให้ระดับเสมอ
เคาะให้กระเบื้องนะครับกระเบื้องตรงนี้นะครับให้ระนาบเดียวกันนะครับจะเห็นว่าบางมุมนะครับตรงโน้นนะครับยังไม่ได้นะครับแม่เคาะให้ได้
เพราะว่าแผ่นใหญ่จะทำยากกว่าแผ่นเล็ก การปลูกก็ยาก
ก็ราคาเลยแพงกว่า
นิดหน่อย
แผ่นเล็กนะ
เดียว
นี่นะครับช่างศาสตร์นะไม่ได้มุงส่งเดชนะครับผมมีครูด้วยนะครับนี่ครูนะครับ มีเชือกนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่มีเชือกนะครับนี่อันนี้เป็นครูนะครับเป็นครูนะครับ
มีเชือกระดับไม่เท่ากันนะครับ
ใช่แผ่นไม่เท่ากันแหละ
ความสูงไม่เท่า
ไง
ใช่มีเชือกถ้าไม่มีเชือกนี่ไม่เท่ากันยังไง
ก็ครูไง
ใช่ ต้องมีเชือก
ทิ้งครูไม่ได้ไง
ทิ้งไม่ได้
ถ้าทิ้งครูแล้วก็ตัวใครตัวมันนะ
โอ้
ก็นี่นะครับช่างศาสตร์นะครับมีค้อนด้วยนะครับโอ้โห ค้อนแพงซะด้วยนะ ของพัมกินนะพี่นุ้ย
โอ้โหความกินเลยเหรอ
พัมกินเลยนะ ก็นี่นะครับซื้อมาให้เขารู้นะครับว่ามีนะครับว่าแต่
จะได้ไม่ต้องถาม
จะได้ไม่ต้องถามว่ามีค้อนยางไหมแต่ฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ว่า
ซื้อเอาไว้เดินเคาะไอ้นี้ออก
อ๋อ จริงๆเขาใช้ ค้อนธรรมดาตีแตกแต่กลัวโดนกระเบื้องใช่ไหม
กลัวโดนกระเบื้องก็เลยซื้ออันนี้มา
เลยใช้อันนี้ตีนะครับ
ไม่ใช่
ขอซื้อมาเนี่ยแก้ตัวนะครับผมแก้ตัวแหละแก้ต่างแก้ตัวนั่นแหละนะครับ ก็นี่นะครับงานสวยๆแบบนี้นะครับร่องจัดตรงเรียงกันตรงเรียบร้อยนะครับก็ถ้าสนใจนะครับช่างศาสตร์สนใจไปทำที่อื่นหรือเปล่า
แค่ในกำแพงก็พอครับ
เอาในกำแพงเพชรก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากเบอร์โทรแล้วกัน
เบอร์ 0896433861 ครับ
ฟังไม่ทันนะครับเดี๋ยวแค่แง่ขึ้นเลขให้เลยนะครับก็อันนี้นะครับช่างศาสตร์นะครับรับ ทำงานต่อเติมภายในกำแพงเพชรก็แล้วกันนะครับใครนะครับสนใจก็ทักมาได้โทรมาคุยได้นะ
ได้ครับ
โทรมาคุยเรื่องงาน
เรื่องงาน
เรื่องอื่น
ไม่ได้
ไม่ต้องคุยนะครับผมเรื่องอื่นไม่ต้องคุยนะครับก็ถ้าใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ